บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่เก้าเดือนกรกฎาคม ในหัวข้อเรื่อง ตื่นตระหนกอยู่ในถ้ำ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้า ข้อสิบหกถึงยี่สิบสี่ นะครับ พระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้า ข้อสิบหกถึงยี่สิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย อย่าดับพระวิญญาณ อย่าประมาทคำเผยข้อลับลึก จงพิสูจน์ทุกสิ่ง สิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือไว้ให้มั่น จงเว้นเสียจากสิ่งที่ชั่วทุกอย่าง ขอให้องค์พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์หมดจด และทรงรักษาทั้งวิญญาณ จิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียน จนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเสด็จมา พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นสัตย์ซื่อ และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ คุณผู้ฟังครับ ในคำตักเตือนชุดนี้เปาโลหนุนใจเราเป็นประการแรกว่า จงชื่นบานอยู่เสมอ เราจะชื่นบานได้อย่างไร เมื่อสถานการณ์ของเราเลวร้าย เปาโลไม่ใช่คนขาดประสบการณ์นะครับ ท่านเผชิญกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นตลอดเวลา และเผชิญอุปสรรคมากกว่าที่พวกเราส่วนใหญ่ จะเคยพบเจอ ท่านรู้ว่าการอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอคือกุญแจ นี่ไม่ได้หมายความตามตัวอักษรว่า เราต้องอธิษฐานทุกขณะ แต่เราต้องอธิษฐานในทุกสถานการณ์ เพราะพระวิญญาณจะไม่มีวันทอดทิ้งเรา นะครับ การอธิษฐานเป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนการหายใจ และการขอบพระคุณมีส่วนเชื่อมโยงกับแนวคิดสำคัญในการอธิษฐานนี้ เมื่อใจของเราโน้มเอียงไปในทางขอบพระคุณ ความชื่นชมยินดีก็จะตามมาโดยธรรมชาติ แบบแผนนี้บ่งชี้ถึงหัวข้อที่คล้ายกันที่อัครทูตท่านนี้นะครับนั่นคือเปาโลเน้นย้ำในจดหมายถึงชาวฟิลิปปี ซึ่งถูกเขียนขึ้นภายหลังในอีกหลายปีต่อมาว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ ผลลัพธ์ที่แน่นอนคือสันติสุขของพระเจ้าที่ครอบครองใจของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับมีเด็กหนุ่มวัยรุ่นสามคน ที่ต่อมอะดรีนาลีนกำลังพลุ่งพล่าน ได้ถูกนำมาปล่อยในระบบใต้ดินขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อมต่อกับถ้ำของช้างแมมมอธ โดยมีลุงแฟรงค์นักสำรวจถ้ำผู้มากด้วยประสบการณ์และคุ้นเคยกับส่วนต่างๆของถ้ำเป็นอย่างดีไปกับพวกเขาด้วย เขารู้จุดที่ถูกนำมาหย่อนและจุดที่อันตราย และจะคอยเรียกเด็กทั้งสามคนตลอดเวลาว่า เด็กๆตามฉันมาทางนี้ กระนั้นเด็กหนุ่มยิ่งเดินห่างออกไปเรื่อยๆ คุณผู้ฟังครับ ลุงแฟรงค์หรี่ไฟที่อยู่บนศีรษะลงแล้วก็ตัดสินใจ ที่จะเงียบ ในไม่ช้าเด็กๆก็ตระหนักว่าพวกเขาพลัดหลงกับคนนำทางแน่แล้ว พวกเขาตะโกนเรียกชื่อลุงแฟรงค์ด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีเสียงตอบ ในที่สุดพวกเขาก็มองเห็นแสงไฟบนศีรษะของลุงที่กระพริบอยู่แต่ไกล พวกเขารู้สึกโล่งอกและก็สงบลงทันที ตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้ว ที่จะเดินตามคนนำทาง คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่เกิดขึ้นจริงนี้ เปรียบได้กับวิธีที่เราปฏิบัติต่อของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เส้นทางที่วกวนลวงเราให้ออกห่างจากเสียงเรียกให้ติดตามพระองค์ผู้ที่ตรัสว่าจงตามเรามา เสียงนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตอยู่ในบุตรแต่ละคนของพระเจ้า นะครับ พระวิญญาณของพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเรา แต่เราอาจเพิกเฉยต่อพระองค์ เปาโลเตือนว่าอย่าดับพระวิญญาณแต่จงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ และขอบพระคุณในทุกกรณี โดยการทำเช่นนั้น เราจะอยู่ใกล้กับผู้นำทางของเราคือพระเจ้าแห่งสันติสุขผู้ทรงทำให้เราหมดจด ไม่ใช่ตัวเราทำเองแต่เป็นการงานของพระองค์ดังที่เปาโลย้ำเตือนว่า พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นสัตย์ซื่อ และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณเพิกเฉยต่อพระสุรเสียงของพระวิญญาณในทางใดบ้าง และ คุณจะติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดมากขึ้นได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้ใกล้ชิด และใส่ใจที่จะฟังพระองค์ในวันนี้และตลอดไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวัน ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืดมน จนไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ ขอให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ บางครั้งหัวใจ หวั่นไหวเหลือเกิน เส้นทางที่เดินอยู่นั้น จะผ่านไปยังไง หลายครั้งที่กลัว และไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆแค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ